โอ้ยโอ้ ที่เกสรน้องลาจะสิลงในทางใด ต้องไปใส่
แผนกแม่ครัววันก็มีติ๊บเขา
ให้รอครับ
โอ้ย
จังสี่ก็ล้นเกินเนาะขั้นตอน
ไปเราแบบว่า
ผม
มาจากเจ้ามาไล่โคตรปลือสี กันนี้โนเอาโอ กา นกบอกกามาบอก
อยู่ใส่กระสาน ฝนลูกเดียว ผมมีทางเลยว่าสิบ่มีฝน
สั่น
นี่ครับช่วงนี้ก็มาเฮ็ดงานมิวสิกวิดีโอให้กับอาจารย์ดวงจันทร์น้อยนะครับ ทีมงานที่มาถ่ายทำมื้อนี้ก็มีอาจารย์ตองครับอยู่ในมุมเคนแล้วก็ อาจารย์ตุลครับ อาจารย์ตุล ใส่กล่องเทเลครับเจาะ คัดช็อตละลายฉากหลังครับ ตอนนี้อยู่วัดทุ่งเกษม พร้อมด้วยนักแสดงมากหน้าหลายตา นี่ผู้นี้ก็งามนี่ผู้นี้ก็หล่อครับนี่ผู้นี้ก็หล่อแพทย์มหานี่ นี่ผู้นี้ก็งามผู้นี้เป็นนางฟ้าผู้นี้เป็นนางฟ้า นี่ผู้มาเบิ่งแย่งครับอาจารย์ไทยจากของอัดไทยเรคคอร์ด
มาศึกษาการถ่ายทำจากการธรรมศาสตร์
มาไทยเลยฝนตกนะครับ
รู้สึกบ่ค่อยอยากดีปานใด
ผมก็บอกนี่ล่ะ ผมก็มาได้ครับ
ยอมเนี่ยผมหัวยอม มันเรื่องเศร้าครับสิว่าไง
บ่สัมผัสผมบ่ยอมได้ครับ
ไหวแล้วครับแต่เศร้าวันนี้ผมสิให้น้ำหนังน่ะ เศร้าว่ามันหมอลำเลียง
ทำหน้าที่ยังคะ
ยืนเบิ่ง
โอ้ย
นั่งต่อเนี่ย ปวดก็หายอีก
สารบาด
โอ้เกิดการแย่งหมากไม้กันนะคะ ตอนนี้
ร้อยมันจอบมา
เพราะว่าจะเป็นตากล้องนะคะ เกิดการโกลาหลกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
มาโดนนะครับ
ต่างคนก็ต่างเลงไว้แล้วนะคะ งาใครงามันนะ อะไร
เกือบ
อีหยัง
ตั้งต่อ
โอ้ยนึกว่างูเห่า ตอนนี้ความพ่อใจบอกใหม่เสีย ค่อยๆขึ้น
ฝนตก
โอ้ยมันขึ้นแล้วไอ้
ดอกนาที เห็นสวนบาสีกับเป็นห้อง มาเป็นเมียนอนซ้อน
ขาเขา
ไปนั่งเถือกกะทนเอาอยู่หน้าบ้านเขาสวนเขาขนิ่งมอง อาศัยคุณพลัง
ก่อนมาเนี่ยจังน้อยแล้ว ครับทีมงานกองถ่ายเขาก็เดินไปเรื่อยๆโชคดีครับฝนบ่ตก ถ้าฝนตกจะสิว่าจังได ปกติ
คือได้มานั่งอยู่นี่คะ
โอ้ยลืมสูตรที่แรก
ลืมสูตร
ลืมสูตรที่แรกพระเอกอะลืมสูตร
อ๋อที่จริงเป็นพระเอกบ่คะ
เป็น
เปล่าบ่คะคือบ่ได้สูตรมา
มันจะในแบบซักแบบฝนตกห้ำ มันบ่แหงครับมันน่ะ
โอ้
ก็เลยเขาเลยให้มานั่งเองสิ
โอ้เขาให้เลยให้มานั่งถ่ายอยู่นี่ ใครแต่ละเขายังให้มานั่งนั่งอยู่เนาะ
แต่อีโต
แล้วบ่ได้เล่นซ้ำมื้อนี้
บ่
โอ้แต่
โอ้เขาถ่ายต้นไม้
เด่นโอ้เลยว่ะ
วังเรื่องราชฟัง
ยิ้ม
วังได้มา
คือบ่ได้ไปเขาน้ำเขาล่ะคะ
ชุดบ่ได้เอามาเองมา เขาเลยให้ไปเขา
ลูกขอ ชาติเบื้องหน้าปันเพิ่น ขอบคุณพวกพี่น้อง ผู้ฟังเรื่อง
อาจารย์ จะใส่โซดาหลายเมื่อวาน
เป็นไงครับเศร้าเลยหมอลำเลียงไหมครับ หมอลำเลียง
หูซึกจังไดคะลืมสุดค่ะมื้อนี้
อาจารย์
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยก็ยังว่า
ก็อยู่จนจบเรื่องเนาะ
แม่นกำลังใจให้เพิ่น
ลืมเอาสุดมาให้ขอโทษน้ำซุ่มลงเกิบเลยค่ะ บอกว่าอย่าเฝ้าซักอย่าเฝ้าซักนะสุดเขามาให้ทายแล้วจังค่อยซักค่ะ
ก็มันอยากเหม็นๆก็เลยซัก พอซักแล้วก็ลืมกูฝนตกห้ำ ก็ให้เพิ่นคิดฉากซะลำก็บ่ได้
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
แม่น
หามาสิซื้ออุปกรณ์ไว้
เรียกให้ว่าเป็นพระเอกก็ยังว่า ในตัวแทน
บ่ได้ยักอย่าง พูดแล้วเงื่อนหวยเดียวลงมาพูดแล้วสิบอกข่าว
มันไปเกินคาดหมายจ้ะ เพราะว่าลำอัดหมู่บ้านผมเยอะจังได้ก็เฮ็ดบ่ได้แท้ ผมบ่มั่นใจในตัวผมเลย มันก็เลยเกินคาดหมายไง
รอบหน้านี่มันสิมี
อันก่อนลำลองนั่นแห้งลองเศร้าวังหันนี่ทีล่านี่
บานเย็นน้อยอังคานาง จอสลาดสินไส้พ่อวิน
แห้งเขียนแล้วก็เขียนก่อนขึ้นให้เลย บ่ได้ท่อง
หมอลำเมืองอีสานเก็บบ่
ไอ้นี่รถตาแอ๊กเด้อนี่เด้อ
การธวัชชัยผมกลับ มีหยังต้องค่อยว่ากัน